นะครับ มาครับผม เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งต้นไม้ที่ผมได้มานะครับ คือตอนนี้ก็คือเอิ้นอ้ายเพิ่นมาไถไว้รอนะครับ ไถกลบไอ้พวกหญ้านะครับ พวกเศษหญ้านะ ลงไปให้มันเป็นปุ๋ย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ให้มันตายไปในตัว นี่ครับ ไม้ที่ได้มาเนี่ยครับ ใบมันเริ่มเหี่ยวแล้วครับ ก็สิเป็นต้นสักครับผม สิเป็นสักทองครับ แต่คันสมมุติเฮาปลูกใส่เนี่ยนะครับ ถ้าปลูกใส่เนี่ย โอกาสรอดก็สูงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไปเบิ่ง แต่ทีนี้ผมเบิ่งต้นไม้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นต้นมะค่า เป็นมะค่าโมงนะครับผม เนี่ยครับ คือไม้พวกไม้เศรษฐกิจพวกเนี้ยครับ ต่อไปไม้มันมีราคานะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงกลางนะครับ มันสิมีแก่นนะครับ ถ้าปลูกได้อายุมันก็คือ 10 ปีขึ้นเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เราต้องเริ่มก่อนนะครับ <laughs> ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดก็คือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้นะครับ นี่ อ้ายเพิ่นกำลังไถ กำลังเกรดแล้วก็ดันนะครับ ปลูกก็งามเลยแหละครับ คันเราจัดการเรื่องดินนี่อย่างเรียบร้อยแล้ว ดุดันไม่เกรงใจใคร เตรียมตัวออกเดินทางได้
Three, two, one.
คุณจะขอนไม้อย่างเงี้ย เตรียมอยู่ ของเตรียมอยู่จังอีหยังเนี่ย เอามานั่นแหละ นี่ ตัดหญ้าไปให้วัวด้วย มันสิเป็นงานธรรมดาบ่แม่น มันสิเป็นงานหินแล้วเบิ่งทรงครับ
จั่งใดผมก็ตัดภาพไปที่ตอนที่ว่าผมกำลังสิปลูกเลยนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้ผมปลูกเป็นมื้อแรกนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับผม